สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการ ตั้งจุ๊บยางในรถใหม่นะคะ รถอีแต๊กนะคะ สามารถตั้งได้นะพี่น้องถ้าจุ๊บยางขาดนะจ๊ะ นี่อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้คือบอสนะคะ คัตเตอร์ค่ะ กาวดำ กรรไกร ยางดิบ นี่ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือจุ๊บยางนะคะ อันนี้คือจุ๊บยางรถอีแต๊กนะคะ นี่เห็นไหม เขามีเปลี่ยนนะคะ อันนี้ของเจ๊ตุ๊กตาเองนะคะวุ่นวายนิดนึงนะคะทำไมนี่ลักษณะยางที่เอาลงก่อนเด้อ ลักษณะยางนะคะ ที่มันที่จะตั้งจุ๊บนะคะ โอ๊ย <laughs> เห็นไหม นี่นะคะ มันขาดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะสำหรับรถอีแต๊กก็คือขี่รถยางอ่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ ต้องเติมลมเด้อพี่น้องเด้อ ไม่รู้มันจะออกได้ไหมนะ เดี๋ยวเอาลมออกก่อนนะคะ มันยังเหลือลมนิดนึงนะ อ่า ลืมบอกไปนี่คือที่คันศรนะคะสำหรับช่างนะคะ หรือว่าใครอยากซื้อมาไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องทางออนไลน์มีขายนะคะ มันออกไม่ได้นะคะ จุ๊บบี้แล้วนี่ เห็นไหมออกได้แล้ว เราก่อนอื่นเราจะต้องตัดออกก่อนนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเจ๊ตุ๊กตาปรับกล้องให้ดูนะคะ ว่าเราจะต้องทำยังไง นี่ เราจะต้องเอาจุ๊บตรงนี้ออกก่อนนะคะ ด้วยการตัดนะคะ เห็นไหม เอาคัตเตอร์นะคะ กัดตัดออก หรือว่ามีดที่มันเล็กๆก็ได้ ถ้าใหญ่ๆมันสิลุยใส่มือนะพี่น้องต้องเอาเล็กๆนะคะ อันนี้มือใหม่ก็ทำได้นะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ไม่เคยทำก็ทำได้นะพี่น้องเด้อสำหรับช่างใหม่ๆเอาออกแบบนี้นะคะออกแล้วเราก็ทำการเจียนะคะ เจียด้วยบอสให้มันเนียนนะคะ เพื่อที่เราจะตั้งจุ๊บใหม่เข้าไป อันนี้ก็เห็นไหมคะ ออกมาแล้วนะคะนี่ แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็ต้องเจาะรูตรงนี้ให้มันกว้างๆนิดนึงนะคะ เวลาตั้งจุ๊บใหม่รูมันเล็กนะคะ รูเล็ก เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเติมลมไม่เข้านะคะ เดี๋ยวจะยุ่งยากอีก คว้านรูนะคะ เขาเรียกคว้านรู มันใหญ่ๆทำไมเจ๊ตุ๊กตาถึงว่ารูมันเล็กนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหม อันใหม่มันเล็กแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ พี่น้อง เรายุ่งแต่กับตัวนี้นะคะ คว้านให้มันกว้างขึ้นแค่นั้นพอ แต่ระวังนะคะ ระวังมือเด้อคัตเตอร์จะหลุยใส่มือ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเจียยางนะคะ เจียตรงจุ๊บนี่นะคะ อ่า ด้วยบอสนะคะ บอสของเรานะจ๊ะ เห็นไหม เหมือนมุมมันแคบๆเนาะ ถอยอีกนิดได้ไหม ถอยกล้องอีกนิดนึงเนาะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เจียคือบอสนะคะ ตัวนี้เขาเรียกบอสลม บอสเจียลมนะคะ แล้วทีนี้เราก็ทำการเจียนะคะนี่ เจียจุ๊บยางออก เห็นไหมเอ่ย เห็นกันไหมอ่ะ หลังจากที่เราเจียยางในนะคะ เห็นไหม เจียยางในเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ นะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราเจียเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการเตรียมอุปกรณ์ที่จะตั้งจุ๊บยางนะคะ อันนี้คือจุ๊บยางที่เราจะตั้งใหม่นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำอะไร เราต้องตัดยางดิบนะคะ นี่ยางดิบ มีขายนะคะ ทางช่องทางออนไลน์นะคะเดี๋ยวเจ๊ตุ๊กตาจะอินฟลูเอนไว้ข้างล่างคลิปนะคะ นี่ เดี๋ยวจะวางไว้ใต้คลิปให้นะคะ ใครที่อยากได้ เทียบดูก่อนนะ นี่ เราก็มาตัดนะคะ ตัดให้เป็นวงกลมนะคะ แต่ก่อนอื่นเราตัดออกมาก่อน พี่น้อง เห็นกันไหม นี่นะคะ อ่า เก็บ เจ๊ตุ๊กตาจะตัดเป็นวงกลมนะคะ วิธีตัดก็คือเทียบนะคะ เทียบ เทียบให้ตรงนะคะ อ่า ตัดออกนะคะ เป็นวงกลมให้เท่ากันนะคะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ก็พอดีเก้าอี้เจ๊ตุ๊กตาสูงกว่า อันนี้นิดนึง เราจะมาตัดให้เป็นวงกลมนะคะ ไปก้มแล้วมันไม่โอเคเนาะ นี่ ตัดออกไปนะคะ เห็นไหมคะ เห็นกันไหมเอ่ย ง่ายๆนะคะ เป็นขั้นตอนที่แบบว่าไม่ยุ่งยาก มือใหม่ก็ทำได้นะคะ อ่า ดูคลิปเจ๊ตุ๊กตาจบทำได้เลยนะพี่น้องเด้อ นี่มันจะได้ลักษณะกลมๆแบบนี้ เป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหม หลังจากนี้เราก็จะเอานี้วางไว้ก่อนนะคะ เราได้มาแล้วนะคะ เราก็พับครึ่งวงกลมนะคะ อ่า ครึ่งวงกลมสองรอบนะคะ หลังจากนี้เราก็ทำการตัดตรงนี้นะคะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ <laughs> อ้าวกรรไกรก็ไม่คมนะคะ จะต้องดาวใหม่แล้วเดี๋ยวนี้ นี่มันก็จะเป็นรูแบบนี้นะคะ เห็นไหม รูนะคะ แล้วหลังจากนี้เราจะทำการเจียนะคะ ตรงนี้ก่อนที่จะปะยางได้ก่อนที่จะตั้งจุ๊บได้ต้องเจียนะคะ เจียอะไร เจียเพื่อที่จะทากาวนะคะ นี่ ถ้าไม่เจียทากาวไม่ได้นะจ๊ะมันไม่อยู่ ถ้าได้จะบอยู่พี่น้องเจียขออนุญาตเจียนะคะ เจียแบบนี้นะ เห็นไหมนี่นะคะ เจียแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทากาวนะคะ กาวดำของเรา ถึงจะดำก็ดำแต่กาว เดี๋ยวพี่น้องเด้อ <laughs> เจ๊ตุ๊กตาใจไม่ดำนะจ๊ะ โอ้คือหย่อยสดๆจริงๆเนาะ ไม่ได้นะคะ ถ้ามันย้อยอย่างนี้นะคะ ย้อยอย่างนี้นี่ ปะไม่ได้นะคะปะไปก็มือตัวรวยบึบคือเก่าพี่น้องปะไม่อยู่นะจ๊ะ อ่า เราวิธีที่แก้ไม่ให้มัน มันแบบว่า เละเหมือนเละตุ้มเป๊ะเหมือนโคลนแบบนี้นะคะ เหลวเหมือนน้ำแบบนี้เราก็คือต้องตัดนะคะ นี่ตัดยางดิบของเรานี่แหละค่ะ ตัดยางดิบนะคะ แกะพลาสติกออกนะจ๊ะนี่โอ้ยมือเลยสีดำแล้วกันนี่แสดงว่าพ่อใหญ่เราผสมไว้หลายด้วยนี่ เป็นน้ำเลยนะคะ ถ้าเป็นน้ำมันทำไม่ได้ มันต้องข้นๆนะคะ นี่แกะแบบนี้นะคะ ต้องแกะออกนะคะ ถ้าไม่แกะออกก็ได้ แต่ว่ามันเปื่อยช้า มันติด มัน มันค้าพลาสติกพี่น้อง นี่ เราสามารถผสมใช้เองได้นะคะสำหรับกาวดำนะคะ ถึงจะดำก็ดำแต่กาวพี่น้อง เราสามารถผสมใช้เองได้นะคะ กาวเนาะ นี่ เดี๋ยวมันจะกระข้นนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ ในระหว่างที่รอนะคะ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิธีตั้งจุ๊บยางรถไถนะคะ หรือว่าจุ๊บยางรถอีแต๊ก จุ๊บยางอะไรก็ตามนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปของเจ๊ตุ๊กตาได้นะคะ แล้วเจ๊ตุ๊กตาจะมาตอบเป็นคลิปวิดีโอนะจ๊ะ อ่า วิธีผสมกาวเจ๊ตุ๊กตาก็มีบอกนะคะ ที่มันจะมีคลิปอยู่นะคะ ไปหาดูได้ ไม่งั้นก็คอมเมนต์ถามได้นะคะ บอกหมดไม่กักนะจ๊ะ ถึงกาวจะดำคนใจไม่ดำนะจ๊ะ โอ้ย้ายอันนี้เนาะ เออ เริ่มข้นแล้วนะคะ ถ้าเริ่มข้นแล้วเราก็ทาได้นะคะ ใครและใครที่ชอบงานช่าง งานสายลุย งานแบบแมนนวลสกปรกแบบเจ๊ตุ๊กตาก็สามารถกดติดตามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้นะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ ถึงไม่ใช่ช่างก็สามารถดูได้นะคะ ประดับความรู้หรือดูไปเพลินๆ คิดซะว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะ <laughs> ซีรีส์การปะยางของเจ๊ตุ๊กตานะจ๊ะ บ่คิดบ่ฝันคือกันละพี่น้องว่าจะว่าเป็นช่างปะยาง อ่ะเราทานะคะ อ่ะทา ทาแบบนี้นะคะ เห็นไหม หลังจากที่เราผสมแล้วมันก็จะข้นๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม ทาวนแบบนี้นะคะ ข้นแล้วนะคะ รอให้แห้งนะคะ แห้งเด้อพี่น้องเด้อ บ่แห้งบ่ได้เด้ เราจะติดไม่ได้นะ เราต้องรอนะคะ อันนี้เราก็จะมาทากาวเหมือนกันนะคะ โอ้เคียงพี่น้อง มัน มันอยู่ด้านในเนาะ มันเป็นจุ๊บนะคะ มันทำยากนิดนึง เสื้อผ้าสวยๆก็ใส่ไม่ได้นะคะ ดำเบิดแล้วนะคะ เอาไว้เนาะ อันนี้เราก็ทาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราหามุมก่อนพี่น้อง ผู้หญิงก็ทำได้ ช่างมือใหม่ก็ทำได้นะคะ นี่ ดู นี่ ดูคลิปเจ๊ตุ๊กตาจบทำได้เลยนะคะ <laughs> ดูคลิปเจ๊ตุ๊กตาจบทำได้เลยนะคะ ทานะคะ ทาวนไปนะคะ นี่ เหรียญตะกาวอยู่นะพี่น้องกาวกับกาวดำๆ มันเป็นอาชีพของเรานะคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน ถ้าเกี่ยงงานเราจะจนทันที ไม่เป็นไรนะคะ โอ้ อันเล็กๆไม่นะคะมันไม่ทั่ว ป่ายหน่อยหนึ่งพี่น้องเออจังสีได้ไหม แล้วเราก็มาวนให้มันรอบนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหม เนียนสวยนะคะ <laughs> เนียนแล้วนะจ๊ะ รอนะคะรอแห้งทีนี้ แต่อันนี้ สำหรับอันนี้แห้งแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาแกะ ยางดิบนะคะ ยางดิบของเราแกะแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ อ่ะเจ๊ตุ๊กตาจะทำแบบ ให้ช้าๆนะคะให้ทุกท่านได้รับชมดีๆนะคะแบบว่า เออสามารถไปทำได้นะคะเข้าใจโดยละเอียดนะคะ ไม่เข้าใจอะไรถามได้นะจ๊ะนี่แกะพลาสติกออกนะคะแกะพลาสติกออก แล้วก็ มาแปะตรงนี้ อ่ามันจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แปะแล้วมันเขาก็จะอยู่ด้วยกันนะคะเป็นคู่นะจ๊ะ <laughs> เขาจะอยู่ด้วยกันค่ะนี่เห็นไหมมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ รอนะคะรอตรงนี้แห้งก่อนอ่ะหลังจากที่แห้งแล้วนะคะเราก็ใช้ดินนะคะเป็นดินเหนียวนะคะอุดรูนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะออก อุดเพื่อที่ว่าแบบว่า ยางมันจะไม่ได้เปื่อยเข้าไปในรูนะจ๊ะ โอ้เยอะไปนะคะ <laughs> นี่ มันจะมันจะไม่ได้เปื่อยเข้าไปในรูไม่ใช่อะไรหรอกเวลานั้นครับมันเปื่อยติดกันแล้วมัน เติมลมยากนะคะเวลาตั้งเสร็จแล้ว นี่ จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งจุ๊บยางกันนะคะ
ขั้นตอนสุดท้ายคือเราเตรียมเตาปะนะคะแล้วก็ เอากระดาษเจาะรูตรงกลางนะคะเสียบเข้าไปในจุ๊บยางที่เราจะตั้งใหม่แล้วก็แผ่นเหล็กกลมๆนะคะเสียบเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการขึ้นเตานะคะให้เรียบร้อยด้วยการเช็คลมเช็คไฟ ถ้าลมมาไฟมาก็กด ให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นก็รออีกประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะเพราะตั้งจุ๊บมันใช้เวลานานนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า